สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเพาะเมล็ดผักชีฝรั่งค่ะ อันนี้ก็เป็นรูปผักชีฝรั่งนะคะ ยี่ห้อเมล็ดที่เราใช้นี้เป็นพันตราภูเขาทองค่ะ อันนี้ก็เป็นลักษณะเมล็ดของเขานะคะ เมล็ดเล็กมากเลยนะคะ ในการเพาะเมล็ดเนี่ยเราจะเอาแช่น้ำอุ่นก่อนสัก สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ แล้วก็เอาเมล็ดใส่ในถ้วยนี้นะคะ อันนี้ที่เหลือ แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ แช่ไว้ถึง สามถึงสี่ ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาเพาะด้วยกันค่ะ เมื่อวานเราไม่มีเวลาเพาะค่ะ เราก็แช่เมล็ดไว้หนึ่งคืนค่ะ วันนี้ก็จะมาเพาะเมล็ดผักชีฝรั่งนะคะ เราได้เตรียมดินแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นดินสำเร็จผสมเพอร์ไลท์ เราใส่ลงในกระถางพลาสติกรีไซเคิลนะคะ เจาะรูด้วยนะคะ อันนี้เราเจาะรูแล้วหกรู เอาดินใส่ลงไป ก่อนที่เราจะหว่านเมล็ดในนี้นะคะ ก็เอากระถางตรงก้นนะคะ กดดินเบาๆเพื่อให้ดินอยู่ตัวค่ะ เพราะถ้าดินไม่อยู่ตัวเนี่ย เราหว่านลงไปรดน้ำ เมล็ดก็อาจจะลงไปลึกมากเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำก่อนหว่านเมล็ดค่ะ อันนี้ก็ช่วยให้ดินอยู่ตัวนะคะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะถ้าอยู่เมืองหนาวเราก็ใช้น้ำอุ่นรดนะคะ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะหว่านเมล็ดเนาะ แล้วก็ใช้ช้อนตักมาทั้งน้ำก็ได้ค่ะ แล้วก็กระจายเมล็ดให้ไปทั่วๆ เมล็ดเล็กมากเลยนะคะ แล้วก็กระจายไปทั่วๆค่ะขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะเอาดินกลบบางๆค่ะ บางมากๆเลยเนาะ เพราะว่าเมล็ดเล็กมากเลยนะคะ กลบนิดเดียวค่ะเสร็จแล้วเราก็พรมน้ำค่ะ เพราะว่าเราหว่านเมล็ดแล้ว แล้วก็เมล็ดเล็กมากเลยนะคะ การพรมน้ำจะดีที่สุดค่ะ เพื่อช่วยให้เมล็ดงอกไวแล้วก็เก็บความชื้นน่ะนะคะ เราก็จะเอากระถางพลาสติกนี้ใส่ลงไปในถุงพลาสติกใสแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มัดปากถุงนะคะ ถ้าคุณมี propagator จะใส่ใน propagator ก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีใช้แบบนี้ก็ได้ค่ะ ง่ายแล้วก็สะดวกแล้วก็ถูกด้วยนะคะ ถุงนี้เนี่ยเขาก็จะช่วยเก็บความชื้น เก็บอุณหภูมิเนาะ แล้วก็จะช่วยเร่งให้เมล็ดของเรางอกไวๆค่ะ หลังจาก สิบแปด วันนะคะ ผักชีฝรั่งของเราก็งอกได้ประมาณนี้ค่ะ เนื่องจากเราอยู่เมืองหนาวนะคะ เราก็วางไว้ในบ้านบนขอบหน้าต่างค่ะ รอให้เขาเจริญเติบโตแล้วก็อากาศร้อนนิดหน่อยเนาะ เราก็จะเอาไปปลูกข้างนอกค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนค่ะ สุดท้ายผักชีฝรั่งของเราก็เริ่มเจริญเติบโตค่ะ ถ้าเราดูใกล้ๆนะคะ ก็เห็นใบแท้ออกมาได้อย่างชัดเจนแล้วนะคะ เนื่องจากปีนี้อากาศค่อนข้างหนาวเนาะ อากาศอุ่นก็มาช้าค่ะ เขาก็โตช้าหน่อย ถ้าคุณเพาะเมล็ดผักชีฝรั่งเหมือนกันในเมืองหนาวเนี่ย ถ้าเขาโตช้าแบบนี้ ก็อย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ ก็เก็บไว้ในที่อุ่นๆ รักษาดินให้ชุ่ม พออากาศอุ่นขึ้นเนี่ย เขาก็จะเริ่มเจริญเติบโตแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เขาโตขึ้นเยอะแล้วเนาะ แล้วก็ในกระถางพลาสติกเนี่ยก็แน่นไปหมดแล้วนะคะ ก็ก็มีที่เจริญเติบโตไม่พอเพียง เราก็จะย้ายมาปลูกในกระมังสีดำนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นกระมังที่เราได้เจาะรูแล้ว ดินที่เราใช้นี้ก็เป็นดินจากสวนเนาะ ผสมปุ๋ยหมักเอง แล้วก็ผสมดินถุง แล้วก็มีเพอร์ไลท์ผสมบ้างนิดหน่อย อันนี้เป็นสีขาวนี้เป็นเม็ดเพอร์ไลท์นะคะ เขาก็ช่วยในการระบายน้ำระบายอากาศค่ะ เราก็ค่อยๆแยกรากออกมาค่ะ รากก็เดินดีนะคะ อันนี้เป็นรากของต้นผักชีฝรั่ง หรือผักชีใบเลื่อย หรือทางเหนือเขาเรียกว่าหอมป้อมเป้อนะคะ ก็มีหลายชื่อเนาะ เราก็ค่อยๆแยกออกมาค่ะ ให้รากติดมาด้วยแบบนี้นะคะ อันนี้ต้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ปลูกเป็นกลุ่มเนาะ สองสามต้นก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่อยากแยกเยอะจนเกินไปเนาะ เดี๋ยวกระทบกระเทือนราก กลุ่มหนึ่งสักสองต้นก็ได้ค่ะ อย่างตรงนี้เนี่ยเราก็แยกมา อันนี้สองต้น อันนี้ก็อีกสองต้น หลังจากที่เราแยกแล้วนะคะ เราก็เอาวางไว้เป็นจุดๆที่เราจะปลูกกันนะคะ อย่างในกระมังนี้เราก็จะปลูกอยู่ทั้งหมด เก้าหลุมนะคะ หลุมนึงก็มีอยู่ สองสาม ต้นนะคะ แล้วก็ขุดหลุมตอนที่เราปลูกแล้วก็ระดับดินก็ระดับเดิมนะคะ ระดับดินเดิมไม่ลึกจนเกินไปแล้วก็ไม่ปลูก ข้างบนมากจนเกินไปนะคะ ถ้าเราปลูกข้างบนมากจนเกินไปเนี่ย ตรงหน่อตรงนี้อาจเน่าได้นะคะ ถ้าเราปลูก ประมาณนี้นะคะ ข้างบนอาจจะแห้ง แล้วก็ปลูกระดับดินระดับเดิมค่ะ แล้วก็ใช้ดินกลบ แล้วก็กดดินรอบๆเบาๆ ประมาณนี้ก็ได้ละค่ะ ปลูกเสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ